ห้า เทรนด์ K O L นะที่จะมาแรงมาก ๆ ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเลยทุกคน อันที่ หนึ่ง slow life K O L ปลูกผักปลูกต้นไม้ เลี้ยงแกะ เลี้ยงไก่ มันจะน่ารักมาก ๆ แล้วมันจะ touch ใจคน เพราะว่าคนอยากเห็นสิ่งนี้อยากมีชีวิตแบบนี้ อันนี้จะมาแรงมาก ๆ อันที่ สอง คือ longevity คือ K O L ที่มาสายสุขภาพไม่ต้อง longevity แบบแพงนะ เช่น กิน clean วันนี้กินไข่ต้ม กินข้าวโพด กินของดีอ่ะ อันที่ สาม นะ life storytelling คือใครที่มีประสบการณ์ในชีวิตนะ ยิ่งคุณอายุเยอะยิ่งดีเพราะอะไร คนอยากฟังคนที่มีประสบการณ์ คนอยากฟังคนที่น่าเชื่อถือ คนอยากฟังคนที่เคยล้มเหลว เคยผิดพลาด มัน real กว่า อันที่ สี่ wisdom K O L นะ K O L ที่พูดเรื่องจิตวิญญาณ human design ที่หลายๆ คนยังไม่รู้จักและมันมีศาสตร์นี้อยู่ด้วย ที่ทำให้เขาเป็นที่ยึดเหนี่ยวและมีชีวิตที่ดีขึ้น และอันสุดท้าย K O L ที่มีไลฟ์สไตล์ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี อาจจะไม่เหมือนยุคก่อนที่เราโชว์ของแพงมันไม่ใช่แล้ว ในยุคนี้มันคือโชว์ไลฟ์สไตล์โชว์ vlog ทำงานที่ไหนก็ได้ทั่วโลกและมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วย ถ้าใครนะที่อยากทำออนไลน์นี่หน่อยบอกเลยว่าอย่าไปทำเรื่องซ้ำๆที่มีอยู่แล้ว เพราะคุณจะต้องแข่งกันเลือดศาสตร์ จงมาทำเรื่องที่ยังไม่มีคนทำยิ่งใครอายุเยอะได้เปรียบมากๆ คนที่อยากเริ่มทำออนไลน์แต่ไม่รู้จะตั้งชื่อยังไง ไม่รู้จะจับมุมไหน ไม่รู้จะจองหน้าน้ำไหนดี คลาสออนไลน์วัยเก๋านะคะ ในนั้นจะมีตัวอย่างในอนาคตที่ยังไม่มีคนทำทำได้เลยแถมในอนาคตเป็นขาขึ้นด้วยพร้อมวิธีสร้างรายได้ต่างๆ อยู่ในนั้น ถ้าใครสนใจนะทักมาได้ที่ s i k r u n i z z n o i แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน